สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมปลาหมอสีสายพันธุ์ ฟลาเวอร์ฮอน นะครับ อันนี้ก็เป็นปลาหมอสีที่พร้อมผสมพันธุ์แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมีย วิธีการสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ตัวผู้เนี่ยหัวเขาจะใหญ่นะครับ หัวจะใหญ่ แล้วก็ตัวเมียเนี่ย ตัวเขาจะเล็ก หัวเขาก็จะเล็กนะครับ อันนี้เป็นวิธีสังเกตแบบง่ายๆนะครับ สำหรับวิธีดูอีกอย่างหนึ่งก็คือดูบริเวณใต้ท้องของเขานะครับ มันจะมีใต้ท้องสำหรับตัวผู้เนี่ยเขาจะมีส่วนที่ยื่นๆออกมานะครับ ส่วนที่ยื่นๆออกมาอยู่ใต้ท้องเขานะครับ ตัวเมียก็จะเป็นคล้ายๆกับท่อรังไข่นะครับ เป็นท่อรังไข่แล้วตัวเมียเนี่ยเมื่อถึงเวลาไข่นะครับเขาก็จะไข่ทุกๆ 10 ถึง 1 เดือนครึ่งนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวผู้ก็ไม่ไข่นะครับ ตัวผู้ก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะครับ เป็นไซส์เล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้วนะครับ พร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองเทสเชื้อดูนะครับว่าจะมีเชื้อดีหรือเปล่านะครับ ยังไงฝากคุณผู้ชมติดตามชมด้วยนะครับ